ให้ลูกน้องฟัง
สวัสดีคร
เออที่มันเห็นที่สุดนะลูก
ับสวัสดีครับแฟนคลับเอฟ ซี
เอฟ ซี
ผู้ที่กดติดตามกด
เออ
ใหม่ล่าสุดเมื่อวาน
subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้ครับ
เออมองหัวเป็ด
เอาบ่ลองเหมือนเพลงเหรอ
เอาเอาเบอร์เพลงอะไรลงเอาเบอร์เพลงอะไร
หลายผู้หลายคนครับผมให้กำลังใจ ผมเส้นทาง
อ่ะ ฟังเพลงฟังเพลงพี่อุ๋งอิ๋งเป็นเพลงใหม่ได้หลงเด้อเอิ้นฮักนางเอกหน่อยเอาอีหลาขาเบิ่งอยุโอเคค่ะพะนะ
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านรินสองพวงแก้มสาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใส่เด้นอคือบ่มาพอกันหน้าเวที น้องถ้าแห่งใจอยากเห็นหน้าพี่ฮอดบุญปีนี้ อายไป อยู่ใส
อันนี้ท่อนเกิน
สาดส่องสายตาจนแขนขาลา
มาตันมามาตันตัน
ลอย ฮอดบ่เห็นหน้าจ้อยนางเอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเราเราเราเอาเวอร์ชันเอาเวอร์ชันใหม่ลองใส่แคนพี่ตันดู
ฮะ โอ้ย
เออเอาพี่พี่ตันต้องมาความสามารถเลยไหม
พี่ตันตอบได้ทุกสไตล์
สิถือขี้กันวะล่ะ
พี่ตันตอบได้ทุกสไตล์
ถือถือพี่ตันพี่ตันเครียดทั้งวันแล้ววันนี้
เรื่องโยขี้รังตัวย
เออ
ฮะ
ขี้รังตัวย
โอ
โอ้
โอ้ยเนาะ
้ย
เออ
เฮ้เฮ้เฮ้
จังหวะ
โอ้ย
โอ้ยเอาหนีเลยก่อนเลย เอาหนีเลยนะหมอน เอา เอาลองดูตันไปได้
เออ
มาแต่ง
เอางี้ให้
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยฮอดบ่เห็นหน้าจ้อยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้อ ผู้เคยนั่งท่าน้องคืนหันมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลพอมือนี้นอรออายบ่เห็น กระสาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถึงก้อนที่ทานไฟลง สำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปอนวันนี้นอน้องหัวใจลงคือพอแต่คนเคยให้แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ ได้เอามือถือไว้ใจน้องจะสั่นสายลมหวานหวานหวานเวินเวินหวานหวานเวินเวินหวานหวานเวินเวินหวานหวานหวานหนาวสวรรค์ในเรื่องหานวังคิงอายบ่สิ่งใจส่งมาหาวาสนาเฮาน้องเฮาน้องก็สำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยลมหักนะ โอ้ยเดี๋ยว ลงมาก่อน แต่บ่เป็นยังศาสตร์พลาของเฮามันดอยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหำหอนบ่คือตลาดไอจังมากไอจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดออตอนออตอนออตอนอ้อนซ้อนนำเขา อยากเศร้าลำคืนมาบ้านแต่ยังมีงานทั้งหน้ารออยู่ที่สู่แห่งไว้บ่นอไกลคือมาทอน้ำตาไหลพูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องพละน้องคอยท่าอยู่ให้คืนมาอยู่แรงใจให้ แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายคันว่าวังไลเดอลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องมาว่าไหลลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกะสิขาตายเป็นหมาน้องกะสิกนเคียเป็นคนมองมองได้อายมาเด้อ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 ละมาเด้อมอมอายมาฟังน้องแม่นโอลำอยากใจดำกับนางเอกหน่อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคง ให้คืนคงเออ
หายกแรกแห่งมันผ่านไปพี่น้อง มาฟังจากหมอลำบุญเวอร์น้อย บุญเวอร์น้อยปากสะเทียน
กระมวลไปอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะ จับจูดสองมือแล้วเมื่อวานจับจูดสะดุดตี
เพกเติบ
พี่ตันกับกันเสร็จแล้วพี่ตันทำการบ้านมาดีนะครับโอ้ขอบคุณมากเลยมากความสามารถครับเด็กหนุ่มคนนี้นะครับผ่านออดิชั่นมารอบล่าสุดสี่สิบคนนะครับเข้ารอบสี่คนสุดท้ายนะครับนี่คือน้องตันปรบมือให้แล้วนะครับพี่น้องครับมากมายความสามารถ พี่หลานศิลป์ก่อนใช้พี่ตันมึงบ่ ลองเบิ่ง
เอาเด้อล่ะคุณรอล่ะพี่
อุ้ย ขอมาลำไฟไส้มามาเมื่อนี้พี่พี่แซมมาพี่แซมบอกว่าน้องยูโรเออมา
มาเศร้าไทย
เฮ้ยยังบัดจะว่าเอาอุ้งอิงมารับก่อนก็บัดเนี่ย
เอาป้องกับโยโรไทยให้ไป
โอ้อุ้งอิงลำก่อนกันละ
เรารับบ่เป็น
ปา นรับมาเป็นลูกสาวขอยอยู่นี่เบิด
ฮะ
ปาด
สุขคนบอสิเป็นน้องอุ๋งอิงน้องชูใจน้องยูโร
เอาไปให้มันไทยให้ไป
น้องกรดน้องแซมมันมาจะมาลำก่อนมาเลย
เดี๋ยวแม่เวอร์เห็นหนูหนาเด้อสิหนูก็ล้ำเป็นน้ำเขาอยู่ดอก
เอาว่าสิว่าว่าให้ฟังเบิ่ง
อุ้ยมันลำยากเด้พอหยุดรับก่อนคันบ่มี
เดี๋ยว
เอาฟังเป็น
ความสามารถลำบ่ได้เด้
เฮานี่ไม่ได้เผาใจถึงมือเสียได้พอได้ง่อยเขานี่มากไม่ความสามารถเนี่ย
กูสิว่าให้เด็กน้อยฟังเป็นตัวอย่าง
แม่นบ่เนี่ย
ลำพังพังสัน บายอ้อยยอคู่ เอาสักก้อนตัวเงินติดหีหมากูกับผ้านั่งกินเมานี่ผู้ใดว่าผ้าหีเงิน
เอาเดี๋ยวจะให้ท้ายลูกอุ้งอิงแล้วเดี๋ยวอุ้งอิงรับก่อนสู่ฟังก่อน
อามาฟังกะอาบรมบคู่
โอ้ให้ไอ้ไฟไส้รับก่อน
โอเคโอเค
เออ
เออ
ให้ผู้ใดรับก่อนพ่อเจ้าเบิร์ด
บรมบคู่เพิ่น
โอ้ผู้แต่เสียงใหญ่เลย
โอ้ย
โอ้ย
เมื่อก่อนไงว่าเป็นตะไคร้หำกูเล่นออกให้เนาะโอ้ย
มาใส่ขี้ตำนกเถอะอ้าย
อันนี้เป็นแค้น
เอาเอาพอดีพองาม
เป็นแค้นสังตันนะครับเป็นแค้นสังตันของน้องตันเพิ่นลงเองเลยเลยพี่น้องครับเป็นแคน
เอาพอดีพองาม
พี วี ซี อันนี้เป็นแคนของน้องยูโรอันนี้อันนี้ก็ตัดมาคือกันเป็นแคนแคนเก่า
โอ้ย
โอ้ยกว่าพ่ได้เป็นนักแคนเว้ย
และสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังอาจารย์กูกูสันโตโกนาคมโนกัสสโปโคตโม
บ่เคยได้ยิน
อาล้วนตนอพุทโธล้วนตนอพุทธังตุมาปุกมามังมาอังมาเลียมในคืนนี้โอ้ละนอโอ้ยโอ้ไปอาบน้ำจากบาทก่อน
ไปได้เสย
อาบน้ำซื้อกับมาบอกพี่น้องเนาะ
ราดีไซเป็นราดีไซกับฟังเนื้ออมกะทีอมไรบักควายโอ้
ก็ว่าจังสัน
เอาว่าเอาว่าเป็นสลา
มาฟังน้อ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 งแซมเออนี่ก็ผ่านกันอันนี้ผ่านออดิชั่นมาเกิดเนี่ยกันทั้ง
แซ่
อันนี้ก็ผ่านออดิชั่นมาคือกัน
สี่เออทั้งสี่คน
อันไปกับพานด้วยกัน
ผ่าน ผ่านมาอย่าง
พานพานแต่ละข้ามมัน
ผ่านมาด้วยกันนะครับกับน้องแซมนะครับ
สวัสดีพี่น้องชาวอ่ายาโสธรน้ำในกันละกันครับผม
อุ้ยเสียงใหญ่ เสียงใหญ่ใหญ่เวอร์
สุขเสียงเสียงใหญ่
พี่น้องเริ่มหลายแล้วครับนี่ครับ
เสียงไงเสียงไงกับสร้างต่อหามต่อสอง
พี่น้องเริ่มเข้ามาหลายแล้ว
ก็เห็นแล้วบ่
แล้ว
เอาคลิปนี้เสี่ยบี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อทางช่องเสี่ยบี้ Official ครับ
ลักษณะหนังขึ้นเพราะถึงนี่แหละบัดนี้
ดันให้ถึงแสน subscribe ครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พอดีป๋าอำนาจครับพ่อแหลมเอิญกินข้าวครับ ไปกินข้าวก่อนนะครับ โอเคครับ
โอ้
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ